เออสวัสดีครับมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีคนมาทุกคนเลยนะครับอยู่ locknas นะวันนี้ผมมาอยู่กับ ไมค์โปรแกรมไมค์ผ่านอ่า ผ่านโทรศัพท์นะครับไม่รู้ว่ามันจะแบบมันจะพังแค่ไหนนะครับ
眠気のピークにカフェイン投下。
โอเคครับมาถึงแล้วแต่อันนี้อาจจะมีเสียงช็อตหรือเสียงอะไรที่แบบมันค้างๆนะต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นโปรแกรมที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเพลงดับไปไหน What the fuck เออ มานะครับผมจะต้องการ จ่ายตังค์ให้เขานะครับ เพื่อที่จะหามาคีครับสุดสวย และงาม มาเป็นของเรานะครับ ผมผมไม่น่าจะใช้หรอกมั้ง เอาจริงมันก็ไม่ได้ต่างจากมาคีครับธรรมดานะครับ บายแม่ม โอเคครับเสียไปร้อยห้าสิบนะครับไป ทำไงอ๋อนี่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 มีประตูหลัง มาที่มาจิกปอนนะครับ มาเจอกับเป็นมาคีครับนะครับเป็นสถานที่ที่แม่งตกได้แต่มาคีครับสีแม่งแปลกๆนะครับ มาเริ่มจากกูดล็อตไปตกแต่ถึงจะเอาอะไรตกแม่งก็ตกได้แต่มาคีครับครับ มาตัวแรกสีอะไร มาเริ่มจากประเดิมด้วยตัวสีขาวเลยครับ เออนี่ผมนอยแบทนะครับคือจับจับมาเพื่อแบบ ทำยังไงคือ มาหาของสำหรับเฮ้ยไม่เอาบอลมาไปกลับไปซื้อบอลกัน เอออาจจะได้ยินเสียงเมาส์ดังๆนะเพราะว่ามันอยู่มันวางอยู่ข้างๆเมาส์เนี่ย คีย์บอร์ดก็ด้วยมั้ง แต่ผมไม่ได้กดคีย์บอร์ดอะไรดังเท่าไหร่แต่เมาส์แม่งเสียงดังนะครับมาจิกปอน ตกด้วยกูรอตเลย เดี๋ยวบอกมีตัวแรเป็นเลคูซ่าเนี่ยครับเป็นแบบลายเลคูซ่าแบบโคตร what the fuck มากเลยนะครับ ตัวนี้สีขาว มันแปลงไปจะเป็นอะไรวะ Shockwave Shockwave จะจะตายไหม ตาย ไอตัวนี้สีขาวแค่ basic basic นะครับเพราะว่าผมเห็นลูโซมันได้สีขาวกับ สีไอแดงขาวอะไรเงี้ยเยอะแยะนะครับ ไอมิโลคารอยก็น่าจะได้ยากนะ ชมพูก็น่าจะได้ง่ายอ่ะอุ้ยทำไมมันตกปลากลางอย่างนี้วะ อุ้ย ที่มันลายอะไรวะ ลายอะไรวะ ตีสักทีน่าจะตายวะงั้นเราปาแม่มเลยดีกว่า เราเราคาดหวังกับเธอมากมากี่ครับ ลายอะไรก็ไม่รู้นะครับ สีสันดูสะอาดตา ตั้งชื่อว่า ชมพู นุชนะ ชมชมพู ชมพูด้วยนะ ไม่ไม่ได้อ่านว่านุชอ่านว่านัดด้วยนะครับช่างมันเถอะนะครับ หลายคนทำไมว่าตั้งชื่อนี้นะครับก็ ผมก็ไม่ไม่อาจจะบอกได้นะครับอาจจะมีคนหนึ่งที่คุณสามารถไปไปถามเขาได้นะครับ ตัวอะไรเอ่ย สีชมพูนะครับ เจอมากี่ครับลายชมพูขาว แป๊บหนึ่งตัวนี้ชมพูขาวแต่มันมันไม่มีจุดว่ะ เอออันนี้ผมเจอมันมีจุดใช่ไหมงั้นเราจับก่อนนะครับ นี่เป็นนักสะสมคอยคิงสีชมพูหรือไงวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ มาเราจะมาหาโปเกมอนน้ำนะครับซึ่งเราขาดไปนะครับ จะใช้หลอดยูริก็ได้แหละนะครับแต่เลือกมากไงเออโอเคจบ กูดล็อต วัด เนี่ย ไอ้นี่สีขาวโผล่มาอีกแล้ว โรตี เออตัวนี้มันชื่อโรตีเนี่ย สีขาวมันจะเป็นมันจะเป็นตัวอะไรอ่ะอยากรู้จับมาแล้วกันลกคังเปล่ามาก ไม่ตามไม่ตาม เรามีอยู่สามสีใช่ไหม สีชมพู ชมพูที่มีขาวอยู่นะครับแล้วก็มีสีชมพูที่มีแต่ขาวนะครับแต่มีไม่มีขาวจุดนะครับ แล้วก็ปลาปลา ไอ พี แม่งสีเทาล้วนเลย ตกท่าอินดี้ฮะ มา หู ลายอะไรวะ แม่งโคตรแปรลกแปรลกมาก จับไม่ไม่หมด โอ้โห นี่แรงจังพวก เดี๋ยวผมจะเอามันไปทำ Z Move อ้าวน่าจะติดแหละ Z Move Splash ครับ เออเนี่ยเดี๋ยวผมหมุนนี่เดี๋ยวหมุน fidget spinner รอนะครับ ทุกท่านจะยินเสียงมันแบบคมชัดเดะนะเพราะว่าผม ผมไม่แม่งโหดมาก เนี่ยหยิบหมุนจากกล่องโชว์ โอ้ my god โอ้ เหมือนคนบ้าเลยอดาแมนด้วยว่ะ เฮ้ย จะว่าไป นี่บลัด ฮาร์ดดี้ โอ้โห นิสัย เค เค มาก เจนเทิล อันนี้อดัมแมนนะ แม่ง แม่งดูดี โอ้โห เอ็กแท็กสอง ฟักยูอะครับ เมื่อไรเดี๋ยว เดี๋ยวเอามันไปฟักเนี่ยครับ คุณล็อตดิ ไอตัวสีเทาสีชมพูแบบมีขาวตรงกลางไม่น่าสนใจเลย อันนี้มีเหลือง เดี๋ยวเราไปกลายร่างข้างนอกดีกว่าครับ ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วแต่ละตัวมีมันมันมันเป็นยังไงบ้าง เกิดเป็นยังไงบ้างก็ไม่ได้เกิดมาเป็นมาบนกองทอง ตรงนี้มันจะมีไหม ตอนนี้เราเป็นเดมอนเวลยี่สิบว่ะ เออใช่ เดี๋ยวเราไปที่ไหนดีอะ โอ้โห ไอ้นี่ ชิบหาย แล้วดูมอนแต่ละตัว เดี๋ยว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  เงินกูไปแน่เลย โอ้โห เปอร์โฟล หกสิบสี่ หนีได้ไหม กดยอมแพ้ได้ไหม เออ คอตตันการ์ดไง ผมยิงเวใส่อะ คอตตันการ์ดแม่งก็ เออ ได้ข่าวว่า เอส พี เดฟก็เยอะนะ ไอตัวนี้มันเป็นตัวถึกแห่งปีเลยครับ ไอตัวถึกแห่งปี อัพโหลดเลย แม่งเทคดาวอะ ทีเดียวตาย แล้วดูแต่ละตัวที่เหลือ โอ้โห ไอ พี เพื่อนกัน ไอ พี กันก่อนเลย ไอ พี โอ้ my god โอ้โห ไอ พี เลยครับ สักคือพันใส่ปลา นี่แบบคิดคิดว่าปลาเร็วกว่าแล้ว ชมพูนุช อ่ะ แท็กเกิล เทคดาว โอ้โห ชมพูนุชหลบได้ครับ แล้วสวนไปด้วยท่า เทคดาว แท็กเกิล แท็กเกิล แชมป์โอ้โหเขาดึกเลยแอคแท็กเราเลยอ่ะ โอ้โหนี่เราเก่งขนาดไหนวะเนี่ยเลื่อยต้องสอบสองตัว ชนะได้ผมแม่งได้รับฉายาเป็น ราชาแห่งโปเกมอน ราชาแห่งโปเกมอนในโลกใบนี้เลยครับแม่งยี่สิบ ยี่สิบคืออะไร ตัวนี้มันลายไฟนี่หว่าเพิ่งสังเกต ผมฉันผมจะชนะได้แน่นอนครับ จะกลายเป็นราชาครับ ผมจะเป็นเนี่ยเป็นเทรนเนอร์เป็น trainer king นะครับของโลกของโลกโลกใบนี้เนี่ยครับ ที่เอาคอยคิงเวลยี่สิบนะครับ เร็วๆเลยนะอยากตายแล้ว I wanna die I wanna die fast I wanna die fast เออ Take Down จนเลือดเลือดไปจะครึ่งแล้วนะ นี่เป็นลายดาวเนาะ ดึงดาวเลยทีเดียวเชียว Sucker Punch เสียสองพันห้า เออ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมแพ้ในเกมนี้เลยเนี่ย แม่งแพ้ไม่เข้าเรื่องด้วยไง ชิบหายแล้วเฟอร์โฟมายืนอะไรตรงนี้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มาเรามาตีลุงแน่ดีกว่า ลุงบังเอิญมืดชนแม่ม โบกมือ มาลุงเฟอร์โฟลุงแม่งต้องตายอะ เฟอร์โฟลุงแม่งแกล้งเด็กเนี่ย อะเบติก Take Down โอ้โหแรงจังเลย ก็แรงจริงอ่ะ โอ้โห Sucker Punch อีก critical hit นึกว่าเมื่อกี้เข้าตรงๆนะมันแรงนะเมื่อกี้ อ่าสามพันได้คนละเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด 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 ยี่สิบเอ็ดครบทุกตัวแหละยี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหมดแล้ว รีบตายเลยลุงลุงไม่จำเป็นอีกต่อไป แชร์หกตัวเนี่ยเวล ยี่สิบสอง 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 โอเคครับมีเสียงคลิกเมาส์รัวเลยป่ะ กายล่างโอเค จะกลายเป็นอะไรเกราดอสลายยังไง ลายไฟลายไฟเข่าพญาไฟ อู้เหมือนใช้นี่เลย แต่ไม่มีขาวขาวสะเก็ดอะ ได้ห้าใบนะครับ ชมพูนุชชมพูนุช กลายเป็นลายง่ายจะกลายเป็นลายอย่างง่าย กลมกำกลมเกลียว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  ไม่เห็นจะเท่เลยครับแค่มีลายจุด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  ไอ้นี่ก็ได้แค่มันเป็นลายแต่ไม่มีจุดนะนะ ไม่เห็นจะเท่เลย นี่ไงไม่มีจุดนะครับ ต่อไปตัวอะไรสีเหลือง เป็นดาว เต็งตำตำตำเบี้ยววิววิวเบอร์ โอ้โห มันมันดูขี้อย่างเงี้ย ได้ท่าใบด้วยได้เลียด้วย ไอ พี ไอ พี Fit Ever ไอ พี นะครับ มีลายจุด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 นะครับ ได้ท่าใบนะครับ ไหนดูดิ ตัวแรกนะครับกลายเป็นตัวชมพูไม่มีลาย ตัวที่สองกลายเป็นตัวเทามีลายเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้กลายเป็นเกลดอสแดงนะครับใช้เหมือนไชนี่เลยนะครับแต่ไม่ใช่ไชนี่ กลายเป็นขี้นะครับแล้วนี่กลายเป็น กลายเป็นชมพูมีจุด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 ไปเราไปจับอีกห้าตัวเพิ่มดีกว่า แต่เราต้องไปนี่ก่อน มาครับมาต่อนะครับมาเราจะไป สู่เส้นทางแห่งความฝันนะครับไป ตามล่าควายคิงที่ไหนไปนะครับ โอ้คุณจิ๊กซอว์อีอีนะครับอันนี้เป็นคนในกลุ่มพิก Pokemon Brick Bronze นะครับเมื่อกี้จะพูดพิกซมอนแต่เรื่องโปรเจกต์พิกซมอนเนี่ย ผมค้างไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่าจะทำยังไงครับจะทำอะไรดีนะครับ การจะทำแบบเป็นแบบ story นิดหน่อยนะครับ งามงาม โอ้ตัวเดิม เราจะ speed speed คลิปไปนะครับ จนกว่าจะเจอตัวใหม่ๆเรื่อย เออผมเหมือนเห็นว่ามันเป็นตัวลายใหม่เป็นครั้งแรกในรอบล้านปีที่ผมได้เจอนะครับ เพราะงั้นผมก็จะจับมันมานะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวลายที่ไม่ค่อยจะน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผม โอ้ ไม่ค่อยน่าสนใจ ตกต่อดิ เปิดเพลงด้วย เปิดเพลงฟัง ลายนี้ผมก็เจอบ่อยนะ แต่แบบ มีแดงตรงนี้อ่ะ มันแบบมันน่าสนใจนะ เราจับมา ลองดู ลองดูอีกทีได้ไหม รีสตาร์ท อีกทีได้ไหม หาก เธอยังรักกัน มานะ ได้หกตัว
I wanna be the very best that no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. It's Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch 'em all with me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all, hearts are true.
คุณชมครับ ไม่ใช่ดิ คุณผู้ชมครับ ผมเจอกับ The Dark Dimension The Multi-Cap of Darker อ่า สเปซ แบบสเปซแล้วแบบสีดำทมิฬอะไรเงี้ยครับ Darker Multi-Cap นี่แม่งต้องโหดแน่นอน Darker Multi-Cap Dark มากๆ Dark สุดๆ ไหนดูดิดักเกอร์มากี่ครับ นิสัยโอ้โห ไอวีโอ้โห What the fuck ไอ้นี่เป็นไงมากี่ครับชมพู อืมก็ คีเอเคมาก มาเดี๋ยวเรามาตกต่อเดี๋ยว คุณลายเลคูซ่า ลายเลคูซ่า ลายเลคูซ่าเป็นลายที่แลที่สุดในบ่อนี้แล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว ชีวิตนี้ไม่ต้องการเลยแล้ว โอ้ฟิกเจสปีเนอร์ ต้องถ่ายรูปโชว์ลูโซครับ จับดิ เมื่อกี้เกือบกดลันครับ ป่าแม่มเลย ตั้งชื่อว่า เล คาปซ่า นี่เลคาปซ่า เลคูซ่า มาเราไปเก็บเวลเป็นกันก่อนนะครับรุโซบอกให้ลองฟักเดี๋ยวผมจะไปฟักให้ดูกันท้ายคลิปเนี่ยแต่เพราะงั้นผมจะจบคลิปนี้แล้วมิโลคาลงมิโลคารอสไม่ต้องการแล้วกูได้เลคูซ่าแล้วเว้ย <laughs> โอ้โหแหลกๆก่อนอื่นเราต้องไปเก็บเวลให้มันก่อนนะครับว่าเราจะเราเก็บไปตัวไหนเก็บไปตัวนี้นั่น กลายร่างแล้ว เล่นเจ็ดตัวชมพูแล้วครับ นี่ครับกลายเป็นชมพูแบบ what the fuck เพื่อ for what ได้ท่าไว้ได้เลียด้วยตัวดำนะครับ ผมเพิ่งจะสังเกตว่าไอ้ตัวดำที่ผมจับได้มันคือตัวดำแบบตัวดำครับ ตัวที่มันดำๆแบบที่คือผมเคยถ่ายให้ดูอะ โอ้ลายแบบสามสีนะครับ มันสวยแล้ววะ อาจจะสวยก็ได้นะ ไอตัวนี้ลายแบบปกตินะครับ What the fuck แต่ข้างหลังมีขาวๆอยู่นะครับ เท่าที่เห็น มันแบบคลิปคลิปคลิปขาว โอ้โห แม่งมาเป็นอิบอิบโอ้โห what the fuck และสีแดงมาจากไหน เลีย มาอันนี้ขาวดำ มันจะกลายเป็นสีดำขาว อุ้ยตก เย็ดเค เท่ว่ะ ตัวสุดท้ายครับ ตัวที่คนรอคอยครับ ตัวมันในตำนานนะครับ เรคูซ่า เลคาซ่า โอ้โห เรคูซ่า I am your father ครับ เรคูซ่า เดี๋ยวแป๊บนึงกลับ กลับเมืองเลยครับ ต้องคาบข่าวนี้ไปบอกทุกคนในโลกใบนี้ จะต้องฟักไข่ ฟักยู ฟักฟักฟักฟ้า อืม
Beloved Pokemon, that's you, Magikarp. Magical and special, of course you've won my heart. The greatest Pokemon, Magikarp, it's true, and that's why I've written.